สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK จำกัดนะคะ ทางเรารับผลิตและออกแบบถุงมุ้งและถุงคลุมพาเลทสำหรับการใช้งานเพื่อใช้สำหรับคลุมกันฝุ่นกันละอองฝน ซึ่งการใช้งานในส่วนของความใสเวลาใช้คลุมสินค้าแล้วนั้น ยังคงมีความใสอยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งสามารถมองเห็นสินค้าที่ถูกคลุมอยู่ได้ ในบางกรณีเราอาจจะต้องการให้ชายถุงรัดแน่นไม่พลิ้วไหวไปมา และยังช่วยป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปสัมผัสกับสินค้าภายในถุง และยังช่วยป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปสัมผัสกับสินค้าภายในถุง เช่น แมลง หรือเศษฝุ่นผงต่างๆ ซึ่งเทคนิคที่เรานำมาใช้ก็คือการใส่ยางยืดที่ชายถุงโดยรอบทั้ง 4 ด้านค่ะ การเพิ่มขอบยางยืดทำให้พลาสติกไม่หลุดออกได้ง่ายในขณะที่คลุมเอาไว้ โดยที่ถุงมุ้งมีขอบยางยืดจะมีความเหนียวและความหนา ไม่ฉีกขาดง่าย มีความยืดหยุ่นแข็งแรงและทนทาน ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานได้ซ้ำอีกหลาย ๆ ครั้งด้วยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ